นายเอกพร จุ้ยสำราญ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี พร้อมด้วยรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสระบุรี พาณิชย์จังหวัดสระบุรี ประชาสัมพันธ์จังหวัด สาธารณสุขอำเภอเมืองสระบุรี ผู้บริหารศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ ตำบลตลิ่งชัน อำเภอเมืองสระบุรี และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ร่วมกันดำเนินการตามมาตรการป้องกันแก้ไขโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ที่ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์สระบุรีโดยได้ประชุมชี้แจงมาตรการในการปฏิบัติและให้คำแนะนำแนวทางในการปฏิบัติตามมาตรการการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ของศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์สระบุรี โดยได้มีการคัดกรองความเสี่ยงของพนักงานด้วย ThaiSaveThai App และมาตรการ COVID Free Setting การตรวจเชิงรุกคัดกรองด้วย เอ ที เค กับพนักงาน ส่งเสริมมาตรการ ดี เอ็ม เอช ที ที เอ ในร้านค้าภายในห้างสรรพสินค้า มาตรการในการรับประทานอาหารของพนักงานภายในห้างสรรพสินค้า เพื่อเป็นการกระตุ้นให้ทุกคนและพนักงานเกิดความตระหนักและมีความระมัดระวังการระบาดโควิด สิบเก้า แม้ว่าสถานการณ์ในจังหวัดสระบุรีจะมีแนวโน้มที่ดีขึ้น ปริมาณผู้ติดเชื้อรายใหม่นั้นลดลง แต่ทุกคนก็ยังคงต้องไม่ประมาท